ก็สวัสดีนะครับ นี่นะครับ ช่องเฮียปอสายถอกนะครับ นี่มื้อนี้ก็มาอัดฟางนะครับ หน้าห้องเดียวนะครับ ประมาณ5 ไร่นะครับ นี่ใส่รถไถนะครับคูโบต้า L 5018นะครับ ลากเครื่องอินเตอร์นะครับ 440นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนเฟียงนะครับ ไงพอสมควรนะครับ แน่นดีนะครับ นี่อันนี้ก็มาอัดฟางแห้งนะครับฟางเปียกนะครับ อัดแล้วมันจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวพามาไปเบิ่งนะครับฟางเปียก ฟางเปียกเราไม่นับนะครับถือว่าเป็น ของเสียนะครับ เราจะอัดให้ฟรีนะครับ แต่ถ้ามันเป็นฟางแห้งก็สินับนะครับอันนี้ก็ทางนี้ บุรีรัมย์นะครับอำเภอบ้านกวดนะครับอัดอยู่ก่อน15 บาทนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟางแห้งนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นฟางแห้งนะครับ ฟางแห้งก็จะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตใส่รองเท้าถีบนะครับ พาไปเบิ่งฟางเปียกนะครับ ฟางเปียกนะครับมันชื้นนะครับ ที่นี่มันจะเสีย ยามลูกค้านะครับเอาไปแห้งงัวนะครับฟางมันจะขึ้นราหรือว่าเก็บไว้นานๆนะครับ ตรงนี้ผมจะบ่นับนะครับ ถือว่าเป็นของเสีย นะครับ ตรงนี้อาจเสียอยู่ประมาณ 2-3 ก้อนมั้งครับนี่ เพราะว่ายามเอาไปให้งัวนะครับมันจะมีปัญหา เกิดเห็ดเกิดรานะครับแต่เอาไปใส่โคนต้นไม้ได้นะครับไม่มีปัญหา ถ้าแม่นอัดฟางเปียกๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้า ท่านใดนะครับที่ว่า เฟี้ยงเปียกน้ำนะครับแบบนี้นะครับ แบบ แล้วให้อัดนะครับ ทางผมนะครับจะบ่รับอัดนะครับ เพราะว่าอัดไปนะครับ ฟาง จะเน่า และเสียง่ายนะครับ ที่นี่ก็เป็นการเสียเงินถิ่มซื่อๆนะครับ คิดใจเขาใจเขาใจเฮานะครับ บ่แม่นเอาแต่เงินอย่างเดียวนะครับ นี่ฟางแห้งๆแบบนี้นะครับจะอัดง่ายนะครับ ตอนนี้ก็วนมาอีกรอบนึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องอินเตอร์นะครับมือสองจากนอกนะครับ อันนี้เครื่องนี้ได้มาจาก ลุงหงานะครับสุรินทร์นะครับ สุรินทร์นะครับ อันใดเฟี้ยงหนาๆก็สิอัดได้เร็วนะครับอัดได้หลายนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ